โซโลเข้ามาแล้วนะครับ น่าจะมีหลายๆคนสงสัยเนาะสุ่มดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับอย่างแรกมาให้เข้าใจก่อนนะครับว่าการการันตีอยู่ที่ 3,200 เพชร นะครับ 3,200 เพชรนะ ย้ำก่อนนะ แล้วทีนี้เรามาคุยว่าโซโลเนี่ยณปัจจุบันยังน่าสุ่มอยู่หรือเปล่า โดยเราจะคุยเป็น sup เหรียญและ main เรื่องเหรียญตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันน้อย ดังนั้นผมจะไม่ขอพูดเรื่องเหรียญนะ ตัดออกไม่ต้องคุยนะ แต่ว่าทีนี้ในส่วนของโซโลมันมีข้อดีก็คือว่ามันสามารถเป็น sup ได้เว้ย sup 7 tag เนี่ย sup 7 tag get นะ มันเป็น7 tag มันเป็นไฟบังคับ ภาพแบบนี้เลยนะ ไฟบังคับ แต่คุณสามารถเปลี่ยนรอได้เป็นรอโล่ได้อะไรเงี้ย เปลี่ยน มันได้แค่ตัวเดียวแหละ ตัวอื่นมันไม่ได้แล้วอะมันได้แค่ตัวนี้เลยอะที่เหลือไม่มี สีแดงมันยังเป็นแบบ fix อยู่ มันยังบังคับอะครับ เป็นไฟบังคับ มันไม่เหมือนสีน้ำเงินอะที่แบบพลิกแพลงได้ตั้งหลายตัวไม่เหมือนนะ สีเขียวนี่ยิ่งหนักเลย ไม่มีเลย สีเขียวแบบ attacker นะ และโลกใหม่ไม่มีนะครับ ดังนั้นสีแดง เอาว่าคุยแค่เรื่อง sup เนี่ย เอาว่า main แล้วได้ tag 7 tag อย่างเงี้ย ของรุ่นชั่วร้ายนะ ของรุ่นชั่วร้ายนะ แค่นี้น่าสุ่มแล้วหรือยังคำตอบก็ชัดอยู่แล้ว ว่าควรมีติด ID อันนี้ชัดมาก เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยตัว S Yamato ควรสุ่มหรือเปล่าคำตอบมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า S Yamato มันได้แค่ main ส่วนเหรียญ ไม่ได้ มันต่อไม่ได้ตอนนี้ต้องดูอนาคตว่าจะมีเหรียญอีเวนต์อะไรมาใหม่หรือเปล่าที่เป็น2 tag โลเกียโซออนอย่างเงี้ย แล้วมันมีตัวละครไหนที่เป็นโลเกียโซออนอ่ะ ก็ไม่มีอีก ถูกไหมถูกไหมเพราะว่าหนวดดำอ่ะมันก็เป็นโลเกียกับพารามิเซีย ไม่มีอยู่ดี แต่ถ้าอนาคตมีเอ้ยเหรียญน่าสนแต่ตอนนี้ตอบไม่ได้ โอเคไหมดังนั้น S Yamato มันเลยเล่นได้แค่ main ถ้าให้ผมตอบตอนนี้นะ หมัดแดงเหมือนกัน เป็นผมเอาโซโล ใช่ครับ แม้ว่ามันอาจจะเก่งสู้ S Yamato ไม่ได้ สู้ไม่ได้นะ ความเก่งสู้ไม่ได้เรื่อง main แต่ว่า เอาว่าประโยชน์อ่ะS Yamato ตอนเล่นไม่ได้อ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันจะคล้ายๆกับตัวอาคาอินุอ่ะงงปะมันเหมือนเซตโต้อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้คือง่อยเลย จบเลยโอเด้งอย่างเงี้ย เห็นปะมันหนวดดำอย่างเงี้ย ยามาโตะอย่างเงี้ย เล่นไม่ได้ก็ง่อยไปเลยอะแต่นี้มันไม่ใช่อ่ะ มันเล่นไม่ได้มันยังเป็น sup อ่ะ ดังนั้นไอ้ตัวละครเหล่านี้คุณควรมีติด ID แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือคำตอบหวังว่าน่าจะ ชัดเจนนะครับว่ามันควรมีติดนะ ถ้าสุ่มได้วงเล็บคืออยู่ถึง 26 วัน เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าแบบเนี้ยสุ่มตอนไหนดี ถ้าเป็นผมเนี่ย เอากันตรงๆอ่ะนะ มันอยู่ 26 วันรอดูก่อนก็ได้ ไม่คือเรา มันไม่ใช่ไฟเร่งรีบอ่ะ รอดูก็ได้ ไปสุ่มสักวันที่ 15 เดือนหน้ายังได้เลยอ่ะ คือมันไม่ต้องรีบอ่ะ ทำไมต้องให้ดูใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เรามาลุ้นกันก่อนว่าไอ้บัตรดำอ่ะ 5 ปีตอนนี้เป็น EX หรือเปล่า ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะประกาศไลฟ์แล้วใช่ไหม แต่ว่าไอ้ไลฟ์เนี่ยมันประกาศในวันที่ 20 เนี่ย มันวันที่ 20ไอ้ไลฟ์อ่ะมันประกาศ 20 เว้ย แต่ว่าทีเนี้ยผมมาสังเกตเห็นไหม ก็ถูกแล้วแหละ นั่นแหละวันที่20แต่ว่าไอ้ตู้บัตรดำเนี่ย เรามานับว่าเหลืออีกกี่วันใช่ป่ะมันน่าจะออกวันที่23 24ประมาณเนี้ยเฉลี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวโมโมะ เนี่ยโมโมะอีก5วันเหลือวันที่23ดังนั้นหมายความว่า20นี้ตัวเกมจะประกาศว่ามีตัวละครเข้าและอีก3วัน มันถึงจะมา เอากันตามหลักเนี่ยโดยตัวเกมเบื้องต้นส่วนใหญ่ที่มันทำคือวันนี้ประกาศพรุ่งนี้เข้าพรุ่งนี้เที่ยงเข้าอ่ะเหมือนตัว S ยามาโตะอ่ะประกาศปุ๊บพรุ่งนี้เที่ยงเข้าเลย แต่อันนี้มันไม่ใช่ไงงงว่าแม่งรอ3วันแต่ก็อาจจะมาในตู้ดำบัตรหน้าก็ได้วงเล็บถ้าไม่มานะงานงอกเลยผมบอกเลยถ้าไม่มานี่งอกแบบงอกจัดๆเลยอ่ะ2เด้งที่รอกันอยู่คือหายไปแล้วอ่ะเหมือนกับเกมมันรู้อ่ะเหมือนเกมมันจับไต๋เราได้อ่ะไม่ยอมให้ผู้เล่นได้2เด้งอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละคร โซโล่นั่นเองเนาะถือว่าได้คำตอบไปนะอาจจะไม่ได้เล่นนะในคลิปนี้เนาะ